ยัง
แล้ว
ใช่อารมณ์
จะได้ไม่ต้อง
หายไปก็ได้นะหนู
หายได้ยังไง ครูขยับขยับขยับนั่นแหละ
มันก็เปิดไมค์บอกเขาเลยเฉยๆไม่ต้องขยับ
เอาอะไรอ่ะ หนูโทรทักไปถามเขายังไม่ตอบเลย โดยแพทย์ โดยเหรอไม่ใช่โรคเหรอพี่ โรค โรคโดยแพทย์อ๋อ พี่ดาวมีอีกแผ่นหนึ่ง นะมีแล้วนะ
ขอให้เลือกคำที่
อ่านเขียนใหม่เขียนให้มันตรงเลย ดินสอ
โคตรดังพูดผิดนะ
ไม่พานหรอก เออ เองเรียน ตัวเองต้องไปเรียนในวัดในเงียบอ่ะ คนอื่นห้องอื่นเขาเสียงดังกัน เออ สมาธิเรื่องดูที่ตัวเอง
เราไปเอาไปเอาสิ่งทำไม
เอามาสวัสดีค่ะ
ก็ลอง
เอาเบอร์ อ่ะได้ได้หนูบอกให้
อะไรวะล่ะ เขียนตามยังจะ มันเป็นยังไงนะ น่าคิด
ได้เปิดไมค์อีกแล้วเหรอ อ้าวมาข้อ5ส่วนประกอบใดของอากาศมีปริมาณไม่คงที่ ตัวที่ไม่คงที่ก็คือปริมาณของไอน้ำเพราะว่าไอน้ำมันขึ้นอยู่กับ ถ้าบริเวณใดอยู่ใกล้แหล่งน้ำบริเวณนั้นก็จะมีไอน้ำมากเพราะไอน้ำมาจากการละ
โค้ดให้พี่ดาว หนึ่ง
ของน้ำจากแหล่งน้ำถ้าอยู่ในพื้นที่แห้งแล้งปริมาณไอน้ำก็จะน้อย
สองแปดสี่ เข้าไปแล้ว
เพราะว่าไม่ได้รับการระเหยเนาะไม่มีน้ำให้ระเหยน้ำไม่ระเหยก็ไม่มีน้ำในบรรยากาศบริเวณนั้น เขาก็เลยเรียกว่าเป็นปริมาณที่ไม่คงที่ เพราะแต่ละที่มีไม่เท่ากัน ไม่สามารถระบุได้ว่ามีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์เนาะเพราะมันขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่มีมากมีน้อยไม่เท่ากัน แต่แอบดูข้อ6แป๊บ โอ
ครูคะเสร็จแล้ว
้ โอ้ ข้อ5เสร็จไหมลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ยังไม่เสร็จครับ
อ้าว
ครับข้อสามผมยังไม่เสร็จครับ
ครับเดี๋ยวค่อยย้อนลูกยังไม่ย้อนตอนนี้นะลูกนะ ถ้าย้อนไปย้อนมาเพื่อนปวดหัวถอยไปถอยมาเอาข้อตรงนี้ให้เสร็จเหมือนกันก่อนลูก ใครที่ไม่ทันหนูต้องดูย้อนหลังในวิดีโอเพราะคุณครูอัดให้แล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณครูจะส่งให้อีกรอบนึงนะคะสำหรับข้อที่เราไม่ทันนะลูก ใครไม่อยากรอให้ถ่ายภาพไว้เลยแคปหน้าจอไว้ แต่ใครที่ทำไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวดูวิดีโอย้อนหลังได้อีกรอบนึง
ข้อที่หนึ่งพันหนึ่งไม่
ก็ต้อง ย้อนดู
อ้าวมาดูข้อ6ก่อนลูกเดี๋ยวหมดเวลาก่อนนะเดี๋ยวถ้าไม่ทันจริงๆเดี๋ยวดูวิดีโอย้อนหลังได้แต่ฟังก่อนนะหนูไม่ต้องลอกหมดนี่นะลูก เขาบอกว่าจากกิจกรรมนี้เราค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับส่วนประกอบของอากาศ ในกิจกรรมเนี้ยมันเป็นกิจกรรมที่เราพิสูจน์อะไรพิสูจน์ว่าในอากาศมีไอน้ำใช่ไหมเขาบอกว่าเมื่อบรรจุอากาศเข้าไปในถุงพลาสติกแล้วเนี่ยแล้วนำไปแช่ ในกระติกน้ำแข็งเราจะพบว่ามันเกิดหยดน้ำซึ่งเป็นการสรุปได้ว่าในอากาศเนี่ยมีอะไรอยู่จริง มีไอน้ำอยู่จริง
อะไรที่จอดรถไปเยอะแยะเลย
นักเรียนเขียนแค่ตรงที่ครูไฮไลท์ให้แค่นี้พอ นะเวลาเขียนเขียนแค่ที่ครูไฮไลท์ให้พอนะลูกไม่ต้องลอกยาวเยอะ
ครูคะหน้าไหนคะ
ก็เขียนไปก่อน ทำไม่ได้
เพื่อนจะจบแล้วนะลูกหน้าไหนคะ
หน้าที่ 51คุณครูคะหน้าไหนคะหนูเข้าไม่ทันนะคะ
จ้ะเดี๋ยวหนูไปดูวิดีโอย้อนหลังเลยนะเพื่อนกำลังถึงข้อสุดท้ายแล้วลูก
ได้ค่ะแต่
ข้อ 7
หน้าไหนคะ
ตอนนี้อยู่หน้าที่ 51ลูก51
หน้าไหนนะคะ หน้า51ใช่ไหมคะ
ทีนี้ฟังนะลูกข้อ7ข้อสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าจากสิ่งที่ค้นพบเนี่ยเราสรุปได้ว่าอย่างไรปิดไมค์ด้วยลูกที่เพิ่งเข้ามาปิดไมค์ด้วย บุญยวีปิดไมค์
มันโทรมาแล้วหนูก็ปิด
สิ่งที่ค้นพบก็คือเราค้นพบว่าเหมือนเราพิสูจน์กิจกรรมเนี้ยเหมือนเราพิสูจน์ว่าใน
ฮัลโหล
แม่อยู่ญี่ปุ่นด้วย
อากาศมีไอน้ำอยู่จริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราค้นพบก็คือ อากาศประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจนรองลงมาปืดตามที่เราเรียนเลย ซ้ำหลายรอบมากเลยต้องจำได้แล้วเนอะ มีไนโตรเจนมากที่สุดรองลงมาคือออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สอื่นแล้วที่สำคัญก็มีไอน้ำในปริมาณที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาพ่แวดล้อมในแต่ละพื้นที่
ใช
จบ จบแค่นั้น
พี่ปานเอ็กซเรย์ยัง
ยังไม่ได้ไป
พอยกเอ็กซเรย์เขาหน่อย ให้คนมาล้างมาเอ็กซเรย์
อ้าวโอเค
ไปร้าน
ยกไว้ทุกทาง
อ้าวไม่ต้องตกใจลูก นักเรียนคนที่จดไม่ทัน
ใจ ก็คือ
เดี๋ยวนักเรียนรอดูอะไรลูก ครูกำลังอัดวิดีโอเนี่ยที่เราเรียนอยู่ครูก็อัดเดี๋ยวนักเรียนครูจะส่งให้นักเรียนอีกหนึ่งรอบ ทุกข้อมันจะอยู่ในวิดีโอของเรา แต่สิ่งที่นักเรียนต้องได้ไปคือหนึ่งความเข้าใจก่อน บางคนจดอย่างเดียวแต่ไม่เข้าใจได้ไหมเวลาหนูทำข้อสอบเองหนูจะทำไม่ได้ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นหนูต้องเข้าใจด้วยการทดลองนี้ เขาพิสูจน์อะไรใครตอบได้ เขาพิสูจน์ว่าอะไรลูกที่เอาถุงพลาสติกมา เอาอากาศใส่มัดยางเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็เอาออกมาแล้วสังเกตเนี่ยมันเป็นการทดลองเพื่อพิสูจน์อะไรข้อเนี้ย
คือ
พิสูจน์ว่า
อากาศ
อากาศมีอะไรลูก
มีแก๊ส
มีน้ำ
มีไอ้น้
อากาศ
ในน้
เป็นการพิสูจน์ว่าอากาศมีไอน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่จริงเนี่ยกิจกรรม
มีน้ำ
อืม
เนี่ยเป็นการพิสูจน์หัวข้อนี้เลยว่าในอากาศมีไอน้ำอยู่จริงใช่ไหมคะลูกเพราะเราเห็นเลยว่าตอนแรกที่เรามองไม่เห็นพอไปแช่ตู้เย็นอากาศเนี่ยมันเกิดการควบแน่น
การพิสูจน์ เราไปแช่ในตู้เย็น
เห็นเป็นหยดน้ำเลย หลังจากนักเรียนดูจบแล้วในคาบนี้ใครที่อยากจะทดลองให้นักเรียนเอาถุงร้อนนะลูกถุงที่เขาใส่แกงอ่ะไม่ต้องเป่าอากาศจากปากเราลูก
เรียน
แค่เอามาปกติเลยแล้วทำไมลูกมัด ให้มันโป่งๆ
เย็นอย่างเดียวเรียน
นะแล้วนักเรียนก็เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วสังเกตว่าก่อนแช่น่ะถุงเราอ่ะมันใสมันแห้ง
แล้ว
แต่พอไปแช่แล้วเนี่ยสังเกตที่มันเป็นเหมือนกับการทดลองหรือเปล่า ใครที่ทำให้ถ่ายภาพถุงของนักเรียนก่อนทำกับถุงของนักเรียนตอนที่เอาออกมาจากตู้เย็นน่ะว่ามันต่างกันอย่างไร เพราะฉะนั้นหนูจะมีภาพสองภาพคือภาพถุง ก่อนใส่ตู้เย็นกับถุงหลังใส่ตู้เย็นใครที่ทำการทดลองถ่ายภาพแล้วใส่ลงมาในอะไรด้วยในอัลบั้มของตัวเอง นะคะเพราะฉะนั้นงานวันนี้จะมีตั้งแต่หน้าที่เท่าไหร่นะลูก ตั้งแต่หน้าที่ หน้าที่
48
48แล้วนักเรียนก็ต้องไปทำ mind mapping หน้าที่เท่าไหร่ด้วย
51
49 ไปจนถึง
หน้าที่51
51
51
ใช่แล้วไปจนถึงหน้าที่51เก่งมาก หนูไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวหนูไปเรียนวิชาอื่นก่อนได้ เดี๋ยวครูจะส่งให้นะ เดี๋ยวครูอัพขึ้น YouTube เสร็จแล้วครูจะส่งลิงก์ไปให้นะคะลูก มีเวลาทำเนาะ เพราะว่าหนูตามงานได้นะหนูเรียนสัปดาห์นี้หนูเรียน2ครั้งแล้ว ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นหนู
ค่ะ
ใครเสร็จให้ส่งเลยเพราะครูบอกว่าไม่ต้องรีบ เดี๋ยวนักเรียนก็จะทำไมอีก พอไม่ทำแล้วก็ลืม พยายามเคลียร์งานของวันให้เป็นปัจจุบันนะ วันนี้ก็ให้เสร็จวันนี้ แต่จะไปเสร็จตอนเย็นตอนมืดก็ว่ากันนะลูกนะอ้าวโอเค มีใครสงสัยไหมลูก
ไม่มีครับ
ไม่มีจะรีบตัดบทเลยเผื่อเพื่อนจะสงสัยบ้างก็ไม่ได้แล้ว ไม่มีนะลูกนะอ้าวโอเคเปิด
คุณครูคะ การบ้านทำหน้าที่49ใช่ไหมคะ
ใช่ Mind Mapping หน้า 49 นะลูก
เนี่ยตอนแรก
ส่วนอย่างอื่นนะมีอยู่ในเฉลยของครู เดี๋ยวครูจะส่งให้นะ ในวิดีโออ้าวเปิดกล้องมาเร็ว ยิ้มหวานหวานใครปิดกล้องอยู่ ใครปิดกล้องอยู่ เปิดกล้องเร็วเร็วเดี๋ยวไปกินเวลาชั่วโมงถัดไปเร็ว เปิดกล้อง ใครเปิดไม่ทันเร็วใครอยู่หน้าแรก
เนี่ยแล้วเดี๋ยวครูเขาก็จะมาว่าหนูไม่ได้เปิดกล้องนานแล้วเขาจะเรียนจะจบแล้ว
เอามาหนึ่งสองสามใครอยู่หน้าสองหน้าสองยิ้มซีดีมาหนึ่งสองโอเค เดี๋ยวครูส่งวิดีโอให้นะคะลูก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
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 ไม่ใช่หรอ